สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ พบกับสุกัสเหมือนเดิมนะคะ กับรายการโลกยานยนต์ทุกวันหยุดนะคะตะเลิกทางช่อง ห้า อย่าลืมนะคะช่อง ห้า กดเลขหนึ่งค่ะ แน่นอนว่าในทุกๆวันหยุดนะคะตะเลิกเราจะมาเจอกันสุกัสพร้อมแล้ว ที่จะมาอัปเดตเกี่ยวกับวงการยานยนต์ค่ะ ให้คุณผู้ชมนั้นได้ฟังกันค่ะ และเช่นนี้นะคะ ตอนนี้เบรกแรกสุกัสยังมี Scoop การเปิดตัวของ All New Isuzu X Series มาฝากคุณผู้ชมด้วย อีกทั้งค่ะยังมีการร่วมแสดงความยินดีนะคะ ให้กับแบรนด์ของ Isuzu ที่เขาได้รับรางวัลแบรนด์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในประเทศไทย ประจำปี สองพันยี่สิบ อีกด้วย ว้าว ไปชมกันเลยค่ะ
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
สำหรับในปีนี้ รถปิกอัพ All New Isuzu D-Max ได้เปิดจำหน่ายครบทุกรุ่นรวมทั้งเพิ่มเกียร์อัตโนมัติในรุ่นความสูงมาตรฐานให้เลือกด้วย โดยมีกระแสตอบรับที่ดีมาก แม้จะอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่เอื้ออำนวยก็ตาม และด้วยความตั้งใจที่จะขยายกลุ่มเป้าหมายให้ผู้ใช้รถ Isuzu ได้กว้างขวางยิ่งขึ้น ประกอบกับเทรนด์ผู้ใช้รถปิกอัพรุ่นใหม่ๆ มีความชื่นชอบมอเตอร์สปอร์ตและรถแต่งแนวเรซซิ่ง ทาง Isuzu จึงได้เปิดตัว All New Isuzu X Series ไลฟ์สไตล์ปิกอัพดีไซน์เท่ ภายในโทนสีแดงดำ เอกลักษณ์แห่งจิตวิญญาณสายพันธุ์สปอร์ต ตอบรับกับคำนิยาม ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X ใหม่ทั้งหมดภายนอกและภายในพร้อมชุดแต่ง X Stylish Package แบบเต็มขั้น ตอบสนองความต้องการของคนรุ่นใหม่ที่หลงใหลในความเร็วแรงเร้าใจ ฉีกทุกข้อกำหนดไปกับสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร เท่เป็นตัวเองอย่างใจต้องการ แล้วก็มีให้เลือกถึง สอง รุ่น สอง สไตล์อย่างชัดเจนครับ All New Isuzu X Series รุ่น Speed ยนตกรรมสุดสปอร์ตที่เร้าอารมณ์และจิตวิญญาณ โฉบเฉี่ยวทุกองศา สะกดทุกสายตาด้วยแนวคิดการออกแบบ Bold but Emotional บึกบึนเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแต่ปราดเปรียวคล่องตัวตามหลักอากาศพลศาสตร์ พร้อมเปิดประสบการณ์สปอร์ตเต็มรูปแบบ ภายในห้องโดยสารที่จะเปลี่ยนทุกวินาทีหลังพวงมาลัยให้กลายเป็นความตื่นเต้นพร้อมกับดีไซน์ภายในสีแดงดำที่โดดเด่นเร้าใจเต็มไปด้วยอารมณ์ racing ในทุกรายละเอียด All New Isuzu X-Series รุ่น Highlander ยนตกรรมสปอร์ตหรูมาพร้อมชุดแต่งสปอร์ตพรีเมียมรอบคัน เพิ่มความโดดเด่นและสร้างไดนามิกให้กับตัวรถตามแนวคิดการออกแบบ Bold but Emotional แข็งแกร่งบึกบึน เส้นสายคมชัดปราดเปรียว ตามหลักอากาศพลศาสตร์ เอกลักษณ์เฉพาะ Isuzu พร้อมกับมอบประสบการณ์เหนือระดับไปกับ Isuzu ภายในสุด Exclusive ด้วยชุดแต่ง X Stylish Package วัสดุพรีเมียมเติมเต็มอารมณ์สปอร์ตให้เต็มสไตล์ตลอดการเดินทาง พร้อมทะยานเต็มขั้นด้วยขุมพลังใหม่เครื่องยนต์ Isuzu หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power Generation ที่ สอง ตอบสนองฉับไว ทนทาน รองรับการขับขี่ที่สปอร์ตเร้าใจที่สุดแห่งความประหยัดน้ำมัน สมบูรณ์แบบด้วยระบบความบันเทิงและความสะดวกสบาย เทคโนโลยีความปลอดภัยสูงสุดตามแบบฉบับ Isuzu สัมผัสความเร้าใจได้ก่อนใครที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศแล้วครับ ต้องแสดงความยินดีกับลูกค้า Isuzu นะครับ เพราะบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลส์จำกัดได้รับรางวัลอีกแล้ว โดยล่าสุดคือรางวัลแบรนด์ที่มีมูลค่ามากที่สุด โดยมิสเตอร์โทชิอากิมาเอคาวะ กรรมการผู้จัดการ และคุณปนัดดาเจนวาสิน กรรมการรองผู้จัดการของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ได้รับมอบรางวัล Isuzu แบรนด์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบ ครับ ในหมวดรถกระบะ จากสื่อลงทุนแมน สื่อด้านธุรกิจการเงินการตลาดที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งล้านคนในประเทศไทย ยินดีด้วยนะครับ
All New Isuzu X-Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
สวัสดีครับ
อี ยี่สิบเต็มถัง
ใหม่ เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์ เพิ่มสารประสิทธิภาพเข้มข้น อยากจะแรงก็เร่งได้ ปลุกพลังขับที่เร้าใจ
คุณพ่อขา
ครับ
เหนือขีดจำกัดทุกการขับขี่ที่ พี ที ที Station
หมอพอจะหาใครมาถ่ายวิดีโอ ตอนที่ผมสอนได้บ้างไหม
มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่คนเราต่างเสาะแสวงหา เพื่อนำมาตกแต่งร่างกายให้สวยงาม ทั้งเสื้อผ้าอาภรณ์ รางวัล หรือแม้แต่กระทั่งชื่อเสียงเกียรติยศ ไม่ช้าไม่นาน มันจะถูกลบเลือนไปจากความทรงจำของคนอื่น แต่ความรู้และคุณงามความดีที่เรามี จะเป็นสิ่งที่มีคุณค่า อยู่เหนือกาลเวลา
ตำแหน่งของรอยโรค จึงมีความสัมพันธ์กับอาการเจ็บป่วย
แม่นอย่างกับตาเห็นเลยนะคะ อาจารย์ภูเก็ตท่านรู้ก่อนผลตรวจได้ยังไง ว่าต้องผ่าตรงไหน
และจะประดับให้เรา ดูสง่างามไปตลอดชีวิต รำลึกถึงอาจารย์เสมอ กองทุนพัฒนาแพทยศาสตร์ศิริราช
บลูการ์ดชวนเที่ยว เลี้ยว แล้วมันลุ้น เมื่อเติมน้ำมันที่ พี ที ที Station ครบ หกร้อย บาทขึ้นไป และสะสมคะแนน Blue Card ลุ้นของรางวัล รวมมูลค่ากว่า เก้า ล้านบาท สิบหก สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
All New Isuzu X-Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
คุณผู้ชมค่ะขอเปิดตัวกันนิดนึงนะคะสำหรับเบรกนี้ค่ะสุกัสเนี่ยมีค่ายรถมาเปิดตัวเยอะแยะเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวยกตัวอย่างแล้วกันค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ายของนิสสันค่ะที่มีการเปิดตัวรถยนต์ต้นแบบอย่าง Z-Proto นะคะต่อกันด้วยค่ะกับ Maserati เอ็ม ซี ทเวนตี้ และส่งท้ายนะคะกับรถค่ายม้าลำพองอย่าง Ferrari ค่ะ Omologata ค่ะพร้อมไหมคะอยากได้คันไหนไปเลือกกันเลย
All New Isuzu X-Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
นิสสันมอเตอร์เปิดตัวรถต้นแบบ Nissan Z-Proto แสดงถึงความตั้งใจของบริษัทที่จะเปิดตัวรุ่นต่อไปของรถยนต์ Z ในตำนาน Nissan Z-Proto ออกแบบและพัฒนาโดยทีมงานในญี่ปุ่นครับนำเสนอการออกแบบภายนอกที่ทันสมัยและน่าดึงดูดด้วยภาพเงาที่สืบทอดจาก Z รุ่นแรกตัวถังภายนอกสีเหลืองเหลือบมุก แสดงถึงโทนสียอดนิยมของทุกรุ่น Z-Proto จึงเป็นการเดินทางระหว่างทศวรรษไปสู่อนาคตรูปทรงของฝากระโปรงที่ลาดเอียงด้านหน้า และไฟหน้าแบบ แอล อี ดี รูปหยดน้ำโดยมีการเพิ่มครีบของกระจังหน้าทรงรีออกแบบใหม่เพื่อให้ได้รูปลักษณ์ที่ทันสมัยแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ของความสปอร์ตและความหรูหราสง่างามครับด้านหลังของรถได้รับแรงบันดาลใจจากไฟท้ายของรุ่น สามร้อย แซด เอ็กซ์ ซึ่งถูกตีความสำหรับโลกยุคใหม่ที่ทันสมัยถูกติดตั้งอยู่ภายในส่วนสี่เหลี่ยมสีดำที่พาดผ่านด้านหลัง และล้อมรอบขอบด้านนอกไฟท้าย โดยใช้ไฟ แอล อี ดี ถ่ายทอดเส้นแสงส่องสว่างอย่างเฉียบคม นอกจากนี้ยังมีการใช้คาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาที่สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตล่างหน้า แผงล่างด้านหลังช่วยเสริมความคล่องตัว มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วครับและท่อไอเสียแบบท่อคู่ เพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนนทีเดียวห้องโดยสารของ Z-Proto ออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารเปรียบเสมือนถุงมือที่ห่อหุ้มโดยผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ากับสัมผัสเฉพาะของ Z แบบวินเทจ ทีมออกแบบภายในได้ขอคำแนะนำจากตำนานของวงการมอเตอร์สปอร์ตอาชีพ เพื่อให้ Z-Proto มีห้องโดยสารที่เป็นรถสปอร์ตในอุดมคติ ที่ทั้งสำหรับวิ่งบนถนนและในสนามแข่ง สิ่งเหล่านี้สามารถเห็นได้จากแผงหน้าปัดของ Z นะครับ Z-Proto อัดแน่นไปด้วยพลังที่พร้อมจะปลดปล่อยภายใต้ฝากระโปรงยาวนั้น มีเครื่องยนต์ วี หก เทอร์โบคู่ที่ได้รับการปรับปรุงให้เข้ากับระบบส่งกำลังแบบแมนนวล หก สปีด ในฐานะรถยนต์ต้นแบบ การทำงานขณะนี้คือการผสานพลังกับความสง่างามและการควบคุมซึ่งได้กำหนดบุคลิกของรถยนต์ Z มาตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาครับ มาต่อกันที่ข่าวการเปิดตัวของรถยนต์ Maserati เอ็ม ซี ทเวนตี้ ซุปเปอร์คาร์รุ่นใหม่จากค่าย ตีศูนย์ แห่งอิตาลีกันครับ เอ็ม ซี ยี่สิบ นับเป็นจุดเริ่มต้นยุคใหม่ของ Maserati ซุปเปอร์คาร์รุ่นล่าสุดต่อยอดจากรุ่น เอ็ม ซี ทเวลฟ์ Maserati ประเดิมการก้าวสู่ยุคใหม่ด้วยซุปเปอร์คาร์รุ่น เอ็ม ซี ทเวนตี้ ที่หลอมรวมความหรูหราความสปอร์ตและสมรรถนะอันเหนือชั้น ตามแบบฉบับของโจรกรรมจากค่ายตีศูนย์ เปิดตัวบนเวทีโลกอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี้เองครับ Maserati เอ็ม ซี ทเวนตี้ เป็นซุปเปอร์คาร์ที่หลายคนรอคอย โดยอักษร เอ็ม ซี ย่อมาจากคำว่า Maserati Corse ขณะที่ตัวเลข ทเวนตี้ มาจากปี สองพันยี่สิบ ที่เปิดตัวนี้แหละครับ และเป็นเสมือนจุดเริ่มต้นยุคใหม่ของแบรนด์ นี่คือรถสปอร์ตที่มีดีไซน์พลิ้วไหว ประสานจิตวิญญาณสปอร์ตของขุมพลังเนตตูโนนับเป็นบล็อกแรกของยุคใหม่แห่งค่ายตีศูนย์ เครื่องยนต์ วี หก สามร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อยสามสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สองจุดเก้า วินาที ความเร็วสูงสุดกว่า สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่ Maserati ผลิตขึ้นเอง อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หยุดไปนานถึง ยี่สิบ ปีครับโปรเจกต์นี้ได้ให้กำเนิดซุปเปอร์คาร์ที่เป็นแบบอย่างแห่งความยอดเยี่ยมในสไตล์อิตาลี โดย เอ็ม ซี ทเวนตี้ ผ่านการออกแบบที่เมืองโมเดนา และผลิตที่โรงงานเวียเลซิโมเมนัตตี ซึ่งผลิตรถยนต์ Maserati มาอย่างต่อเนื่องกว่า แปดสิบ ปี บนสายพานการผลิตที่สร้างขึ้นใหม่แทนที่ของเดิมที่เคยใช้ผลิตรุ่นแกรนทูริสโม แล้วก็แกรนคาบริโอ ที่สิ้นสุดช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับ รวมถึงมีห้องพ่นสีใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ขณะที่เครื่องยนต์ Nettuno ถูกประกอบขึ้นภายใน Maserati Engine Lab ที่เมืองเมโดนา ซึ่งรูปลักษณ์ของ เอ็ม ซี ทเวนตี้ ใช้เวลาในการออกแบบดีไซน์ประมาณ สอง ปีด้วยกันครับ เอ็ม ซี ยี่สิบ หรือ เอ็ม ซี ทเวนตี้ ทาง Maserati มีแผนที่จะเริ่มการผลิตในต้นปีหน้าครับ แต่ตอนนี้ก็เปิดให้รับจองกันแล้วนะครับ โอโมโลกาต้ายนตกรรมคันพิเศษหนึ่งเดียวของ Ferrari ที่สร้างขึ้นตอบสนองความต้องการของลูกค้าชาวยุโรปคนหนึ่ง ที่ต้องการรถ Ferrari สไตล์รถแข่ง จี ที แต่เป็นรถที่สามารถใช้งานบนถนนได้อย่างสะดวกสบาย โครงการ Ferrari Omologata ใช้เวลาราว สอง ปีนับแต่วันสเก็ตภาพถึงวันที่รถเสร็จสมบูรณ์ โดยเริ่มต้นจากนำแรงบันดาลใจมาจากภาพถ่ายต่างๆ ทั้งรถแข่งในตำนานจนถึงนิยายวิทยาศาสตร์และสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ เพื่อให้เกิดรูปโฉมไร้กาลเวลาที่จะสร้างความประทับใจอย่างไม่รู้ลืม นักออกแบบใช้รถ Ferrari แปดหนึ่งสอง Superfast เป็นพื้นฐาน โดยใช้กระจกหน้าและไฟหน้าเป็นของเดิม ปล่อยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ซึ่งถูกนิยามโดยการสะท้อนส่วนเว้าส่วนโค้งและมีมิติกำหนดความลาดเอียงของหน้ารถจากกระจังหน้าทรงรีที่แบนราบ ส่วนโค้งมนเหนือซุ้มล้อถูกขับให้โดดเด่นด้วยการตัดแถบสีคาดผ่านฝากระโปรง ช่วงไหล่ที่อยู่ด้านหลังของประตูถูกปรับให้ดูกำยำมากขึ้น และค่อยๆกลืนไปกับท้ายรถ ส่วนท้ายโดดเด่นด้วยสปอยเลอร์ที่สะดุดตา ซึ่งไม่เพียงแค่เพิ่มแรงกด แต่ยังให้ความดุดันและโฉบเฉี่ยวสไตล์สปอร์ตด้วย เครื่องยนต์ วี สิบสอง ของ Ferrari แบบสั่งทำพิเศษนี้เป็นลำดับที่สิบแล้วล่ะครับ เบาะสีน้ำเงินในห้องโดยสารตกแต่งด้วยหนังแท้และผ้ายีนอันเดอร์ เข็มขัดนิรภัย สี่ จุดแบบรถแข่ง ชุบห้องโดยสารเป็นสีดำล้วน ยนตกรรมของ Ferrari คันนี้ปรากฏตัวบนสนามฟิโอราโนระหว่างการทดสอบเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่เป็นไปอย่างเข้มข้นเมื่อปลายเดือนที่แล้ว แค่นั้นมันก็ทำให้โลกยนตกรรมไหวหวั่นไปแล้วล่ะครับ
All New Isuzu X-Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
โรคไตวายที่น้องเป็นอยู่เนี่ยค่ะ เราพบว่าน้องมีภาวะหัวใจและตับล้มเหลวร่วมด้วย ดังนั้นทางเดียวที่จะรักษาได้คือต้องผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจตับและไตพร้อมกันค่ะ
มีคนเคยบอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมักดีเสมอ แต่มีสักกี่คนที่รู้ว่าระหว่างทางกว่าที่ใครบางคนจะผ่านความทุกข์นั้นมาได้ มันยากลำบากแค่ไหน ยากที่จะเอาชนะความกลัวและความเจ็บปวด ยากที่จะลุกขึ้นสู้กับปัญหาที่ไม่รู้ว่าจะมีทางชนะมันได้ไหม กว่า ห้าสิบ ปีที่ศิริราชมูลนิธิอยู่เคียงข้างคนไทย เพื่อเอาชนะความยากและอุปสรรคต่างๆตามเส้นทางของการรักษา ด้วยพลังแห่งการให้จะแปลเปลี่ยนเป็นความสุขของผู้ป่วยด้อยโอกาสให้ได้รับการรักษาอย่างเท่าเทียม ร่วมบริจาคให้ศิริราชมูลนิธิ มูลนิธิของคนไทย
Blue Card ชวนเที่ยว เลี้ยว แล้วมันลุ้น เมื่อเติมน้ำมันที่ พี ที ที Station ครบ หกร้อย บาทขึ้นไป และสะสมคะแนน Blue Card ลุ้นของรางวัล รวมมูลค่ากว่า เก้า ล้านบาท สิบหก สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
เบรกนี้นะคะต้องขอเสียงปรบมือ ให้กับทีม โตโยต้ากาซูเรซิ่งทีมไทยแลนด์นะคะ ที่เขาได้มีการแข่งขันยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แข่งยาวขนาดนี้ที่ประเทศเยอรมนีอยู่กันยังไงคะ อยากชมไหมคะ ถ้าอยากชมวันนี้สุกัสมีภาพสวยๆมาฝากกันค่ะ
สวัสดีครับ
อี ยี่สิบ เต็มถัง
ใหม่เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์ เพิ่มอัตราเร่งที่เร้าใจ แรงเหนือขีดจำกัด ที่ พี ที ที Station
เป็นบทพิสูจน์ขุมพลังแห่งสมรรถนะของ Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport อีกครั้งครับ ในการแข่งขันรายการ เอ ดี เอ ซี Total ยี่สิบสี่ Race Nürburgring ณ สนามนูเบิร์กริงประเทศเยอรมัน สามารถคว้าอันดับหนึ่งและสองในรุ่น Super Production สาม ภายใต้การขับของทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand ครับ โดยทาง โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันรายการในครั้งนี้เป็นปีที่เจ็ดติดต่อกัน โดยในปีนี้ก็ส่งรถยนต์ Toyota Corolla Altis จี อาร์ Sport ที่ผลิตจากสายการผลิตในประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันเป็นครั้งแรกครับ ภายใต้ชื่อทีมแข่ง Toyota Gazoo Racing Team Thailand ซึ่งการจัดการแข่งขันมีในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้อีกครั้งด้วยการคว้าชัยชนะในรุ่น Super Production สาม ในอันดับที่หนึ่งจากรถหมายเลข หนึ่งสองศูนย์ นำโดยเฉิน เจี้ยนหง กลันสุภพงษ์ และนาโออิ คาวามุระ และอันดับสองหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้า นำโดยสุทธิพงษ์สมิทธิชาติณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะณัฐพงษ์ห่อทองคำและมานัสกุลปาลานนท์ สำหรับการแข่งขันในปีนี้เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจกับรถยนต์ที่ผลิตโดยคนไทย สามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมผ่านสนามแข่งที่ขึ้นชื่อว่าท้าทายที่สุดสนามหนึ่งในโลก และเป็นอีกหนึ่งความท้าทายของทีมแข่งตั้งแต่สภาพอากาศที่มีความแปรปรวนในการแข่งขันรวมถึงเส้นทางที่ทีมแข่งต้องขับผ่านทั้งหมด เจ็ดสิบสาม โค้งครับแล้วก็เป็นการขับแข่งรวมกันทั้งหมดด้วยนับตั้งแต่ รถระดับซุปเปอร์คาร์ไปจนถึงรถรุ่นเล็กรวมทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด คัน ยี่สิบสอง รุ่นครับแต่ด้วยทักษะการขับขี่ที่แข็งแกร่งและความสามารถของทีมโตโยต้ากาซูเรซซิ่งทีมไทยแลนด์ที่สำคัญก็คือสมรรถนะอันยอดเยี่ยมของรถ โตโยต้า โคโรล่า อัลติส จี อาร์ Sport ทำให้เราสามารถประกาศความสำเร็จของคนไทยในการแข่งขันระดับโลกได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ยังไม่จุใจใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะแต่ไม่เป็นไรค่ะสุกัสสัญญาว่าครั้งหน้าเนี่ยรายการโลกยานยนต์จะมีอะไรดีๆเกี่ยวกับวงการยานยนต์มาอัปเดตคุณผู้ชมทางบ้านอย่างแน่นอนค่ะแต่ก่อนอื่นวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณสถานที่แห่งนี้ที่ให้เราได้มีการถ่ายทำรายการนะคะที่โชว์รูมแอสตันมาตินแบงคอกพระรามสามค่ะเดินทางง่ายสะดวกมากๆเลยรถที่นี่สวยมากอีกทั้งบริการดีๆค่ะคนไหนที่ยังไม่เคยแวะมายังไม่เคย test drive นะคะรวมถึงยังไม่เคยเห็นรถที่หรูหราอย่างนี้เนี่ยแอสตันมาตินพร้อมให้บริการค่ะและอย่าลืมค่ะมาติดตามชมกันนะคะกับรายการโลกยานยนต์ทุกวันหยุดนะคะตะเลิกทางช่องห้าอย่าลืมนะคะช่องห้ากดเลขหนึ่งค่ะอ๋อคุณผู้ชมคะคนไหนเนี่ยที่ไม่อยากพลาดวงการยานยนต์นะคะสามารถที่จะมากดไลค์ค่ะแล้วก็แชร์กันได้ใน Facebook นะคะชื่อว่า Auto World ค่ะรวมถึงค่ะ YouTube Channel ก็ Auto World เช่นกันค่ะแล้วครั้งหน้าพบกันนะคะสุกัสลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ